เงินบาทที่อ่อนค่าลงในขณะนี้เกิดจากการเคลื่อนย้ายเงินทุนของนักลงทุนต่างชาติที่กังวลถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหลังธนาคารกลางสหรัฐตัดสินใจลดทอนปริมาณการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ คิว อี สาม ลงในปัจจุบันค่ะ จากการประเมินทิศทางค่าเงินบาทของ Goldman Sachs วานิชธนกิจรายใหญ่ของ Wall Street คาดการณ์ว่าค่าเงินบาทของไทยมีโอกาสอ่อนค่าแตะระดับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในอนาคต สาม เดือนข้างหน้า แน่นอนว่าการลงทุนในรูปแบบต่างๆได้รับผลกระทบหรืออานิสงส์ที่ต่างกันไปค่ะ เงินบาทที่อ่อนค่านี้เป็นตัวสะท้อนถึงความนิยมต่อการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ เมื่อมีแรงเทขายพันธบัตรเป็นจำนวนมาก กดดันให้ราคาพันธบัตรปรับตัวลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธบัตรระยะยาว กดดันมูลค่าหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี ของกองทุนลดลง กระทบต่อเงินต้นของนักลงทุนค่ะ ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ช่วงนี้นักลงทุนควรเลือกลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นมากกว่าค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ยังไม่คุ้นเคยกับตลาดตราสารหนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงตราสารหนี้ระยะยาวเพราะว่าการที่ค่าเงินบาทยังอ่อนต่อเนื่องเนี่ยทำให้โอกาสที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเทขายนะครับทำกำไรเนี่ยยังมีโอกาสมากขึ้นต่อเนื่องนั่นก็คืออัตราผลตอบแทนระยะกลางระยะยาวเนี่ยอาจจะปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องดังนั้นถ้าไม่คุ้นเคยแนะนำให้อยู่สั้นๆตอนนี้ไว้นะครับก็คือต่ำกว่าหนึ่งปี
แต่หากมองในรูปอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่มีทิศทางอ่อนค่า จะช่วยเพิ่มหรือลดส่วนต่างจากการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ หากค่าเงินบาทอ่อนค่ามากกว่าวันที่ลงทุน ผู้ถือหน่วยลงทุนมีโอกาสได้ส่วนเกินจากอัตราแลกเปลี่ยน แต่หากเงินบาทกลับแข็งค่า ก็จะทำให้การลงทุนมีส่วนลด เป็นที่มาของการทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อป้องกันเงินต้นไว้ค่ะ